สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว บี เอ็ม ซี ที วี ประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับสื่อดีชีวิตดีสังคมดีรายงานข่าวโดยคุณประวัตินิธิเตชะโยสกุลครับผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดครับจะพาท่านผู้ชมมาที่ครับพิธีมอบบ้านโครงการสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส มหามงคลพระชนมพรรษาหกรอบ ครับ กับก็มีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้มาเป็นประธานมีครับเหล่ากาชาดเพิ่นกาได้กล่าวรายงานกล่าววัตถุประสงค์ในการ สร้างซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดอำนาจเจริญนี่ก็ได้ไปหลายบ้านครับนี่ก็บ้านนี่ เป็นบ้านของนายวิชิตชิรโคตรพงศ์ ครับบ้านเลขที่สองร้อยสิบหมู่เก้าบ้านดอนชาติตำบลห้วยอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีนายอดิพงษ์พงษ์สุวรรณครับนายอำเภอปทุมราชวงศานี่เพิ่นก็ได้กล่าวต้อนรับได้กล่าวขอบพระคุณทุกท่านโดยมีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยและกำนันตำบลห้วยผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านประชาชนก็มาร่วม ได้นำสิ่งของมามอบให้เป็นกำลังใจให้ครับเจ้าของบ้านพร้อมโดยหน่วยงานต่างๆครับก็ได้นำสิ่งของมามอบให้ครับพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอำนาจเจริญและก็ครับแม่บ้านมหาดไทยแล้วก็ครับพัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญและหน่วยงานอื่นๆครับก็มาร่วมเกษตรก็ได้นำ ต้นไม้เออได้นำพืชผักสวนครัวมาปลูกพร้อมนี่ครับประชาชนเพิ่นก็ได้มาครับหมอนได้สัตว์ได้หมอนมามอบให้พร้อมเป็นกำลังใจเออให้กับครอบครัวนี่ครับเพิ่นก็ดีใจหลายเพิ่นก็กล่าวขอบพระคุณกล่าวขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนี่แหละครับก็คือครับน้ำบ่อน้ำของก็เป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจบ่ได้ก็มาครับมีน้ำใจนี่ก็มาปลูกพืชผักสวนครัวครับให้แก่ครอบครัวของนายวิชิตชิรโคตรพ่องพร้อมนี่ครับ นี่ครับปลูกพืชผักสวนครัวนี่ครับเพื่อว่าให้เพิ่นได้มีอยู่มีกินนี่บ้านอยู่และมีความสุขนี่ครับก็คือครับเป็น ครับสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสของจังหวัดอำนาจเจริญโดยนายอำเภอปทุมราชวงศานายอธิพงษ์พงษ์สุวรรณนี่เพิ่นก็ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวอยู่ตลอดครับว่าก็ได้ลงพื้นที่เบิ่งเออเบิ่งกับประชาชนเบิดทุกหมู่บ้านนะครับอ่าให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันให้ผู้มีส่วนเอ่อครับเกี่ยวของอยู่ในหมู่บ้านเบิ่งแย่งนี่ก็เบิดเวลาเวลาเบิดครับมื้อนี้ขอบพระคุณผู้ติดตามรายการชมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ